สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกันกับ Wilaiguy เมียฝรั่งต่างแดนนะคะมื้อนี้ Wilaiguy มีมะละกอค่ะมารีวิวมาให้เบิงว่าและอีกอย่างหนึ่ง <laughs> แฟน เดี๋ยวจะเบลอหน้าแฟนนะคะ เดี๋ยวจะเบลอหน้าแฟนนะคะ โอ้ยดีใจแฮงค่ะได้นี่มากค่ะ ได้ฟักทองญี่ปุ่นนะคะ ฟักทองญี่ปุ่นเนาะค่ะ ดีใจแฮงอยู่นี่หายากมากค่ะ ไปซื้ออยู่อันทรึมนะคะ ถ้าไผเป็นคนไทยอยู่นี่ถ้ารีบไปเลยนะคะมีอยู่หลายลูกอยู่ค่ะ ถ้าไผอยากได้นะคะ อยู่อันทรึมนะคะ อันทรึม อันทรึมเว้าถูกบ่ออกเสียงบ่ถูกก็ <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ แล้วก็ได้บักฮุงมานำค่ะ เดี๋ยวจะบอกว่าอันนี้ราคาอยู่ที่5 ปอนด์กว่าค่ะ5 ปอนด์กว่า ตกปอนด์ละ45 บาท 45 กว่าเนาะค่ะ ก็ประมาณ200 200 กว่าบาทค่ะ 2 กิโล โอ้ฮอดอยู่บ่จักกิโลก็ลืมนะคะ แล้วก็มะละกอค่ะ มะละกอมีแต่ขนาดนี้มีขนาดใหญ่ลูกใหญ่อยู่ลูกหนึ่งแต่ Wilaiguy บ่เอาเด้อค่ะ เพราะว่าถ้าเฮาฝานแล้วถ้ากินแบบบ่ทันจังซี่มันจะเน่านะคะ ก็เลยซื้อลูกน้อยๆมา3ลูกก็มีลูกใหญ่แน่นี่ขนาดนี้ นี่ลูกนี่ใหญ่แน่ซื้อมา3ลูกค่ะนี่สามอันนี้3ลูกมะละกอนี่อยู่ที่ประมาณ10กว่าปอนด์ค่ะ10กว่าปอนด์ซื้อร้านแขกค่ะจะถูกแน่เนาะค่ะ แล้วก็ มีมาม่า <laughs> มาม่าไทยนะคะซื้อมาแค่นี้ค่ะซื้อมาแค่นี้ แล้วก็ซื้ออันนี้มาเฮ็ดขนมหวานนำค่ะ นี่มาเฮ็ดขนมหวานแค่แล้วก็อาหารอย่างอื่นก็บ่ได้รีวิวดอกค่ะ อันนี้รีวิวแต่อาหารมาจากร้านแขกเนาะค่ะบ่แม่นร้านจีนร้านแขกเนาะค่ะร้านแขกร้านแขกมะละกอเพิ่นจะถูกแน่ค่ะ ถ้าไผอยู่ไอร์แลนด์เหนือนะคะ อยู่แถวๆอันครึมก็ไปซื้อได้นะคะ ตอนนี้มีฟัก
หลังจากรีวิวอาหารเสร็จแล้วก็จะมานึ่งฟักทองญี่ปุ่นแล้วก็ข้าวโพดจะทำขนมหวานค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะพาทุกคนมาเที่ยวชมบรรยากาศไอร์แลนด์เหนือนะคะ
ทำขนมหวานขนมหวานฟักทองกับข้าวโพด
ที่นี่คือ Duck อีหยังโด Duck Ages Duck อีหยังเว้าผิดนะคะ ก็ขอโทษขออภัยนะคะ ถ้าไผเคยเห็นที่ว่าเขาแสดงหนังนะคะ บรรยากาศต้นไม้ตรงนี้จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของไอร์แลนด์เหนือนะคะ ถ้าไผมาเที่ยวก็เห็นหลายคนเขาจะมาตรงนี้นะคะ อยู่บ่ไกลจากบ้าน Wilaiguy นะคะ แล้วก็ Wilaiguy ก็จะพามาเที่ยวชมสวนตรงนี้เขาจะมีให้มีที่ตกปลา แล้วก็ให้เฮาย่างออกกำลังกาย มีน้ำตกนะคะ สวยงามค่ะ กว้างขวาง แล้วก็สถานที่ตรงนี้ Wilaiguy เคยถ่ายลงแล้วนะคะ ก็จะเป็นสวนฤดูร้อนนะคะ เขาก็จะเปิดให้ชม แต่ตอนนี้ก็ได้ปิดแล้วนะคะ ก็ประมาณเดือนกรกฎาหน้าร้อนก็คือสิเปิด เริ่มเปิดอีกรอบนะคะ คือสถานที่ท่องเที่ยวส่วนหนึ่ง แค่ส่วนหนึ่งนะคะ ที่ Wilaiguy ได้ลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ มีอีกหลายที่สถานที่ที่ว่าสวยงามหลายๆนะคะ ที่ Wilaiguy ยังบ่ทันได้ลง ยังบ่ทันได้ไปอีกนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าจะไปถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ ว่าไอร์แลนด์เหนือมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามตรงใดแน่นะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าไผชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Wilaiguy เมียฝรั่งต่างแดนแน่นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ สำหรับคลิปต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งดิ้งดิ้งดิ้ง จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ Wilaiguy เมียฝรั่งต่างแดนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะคะ